สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกื้อกูล
ฉันนะ
เอากรู ก็วันนี้นะครับเราจะมา reaction นะฮะ กับรายการที่ทุกคนนั้น ขอเข้ามากันเยอะมากมาย แล้วก็ผลตอบรับนั้นดีด้วยนะครับ นั่นก็คือรายการ
WxY ค่ะ
stun ไปประมาณ สิบ วินะครับ ก็คือรายการ WxY นะครับนะ ก็ผมขออนุญาตแนะนำเพื่อนของผมก่อนนะครับ คนนี้คือ
สวัสดีค่ะทุกคนชื่อ
มึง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 ไม่ต้องเป็นทางการก็ได้ไหม
อ้าวไม่ไม่ต้องหรอไม่ต้องเอาเอาใหม่เอาใหม่
นี่มันชื่อสาครับ ชื่อจริงมันชื่อว่าอาริสานะฮะ
ชื่อสาค่ะชื่อสา ในบอกไม่ต้องทางการ ชื่อชื่อสาค่ะ
ชื่อ
ชื่อ ใส่รีไงพูดไม่ชัดไง
ใช่ ก็คือมันชื่อสานะครับ เป็นเพื่อน best friend ผมเองนะครับ เป็นเพื่อนสนิทผม
Best friend
อยู่ในกล้องมันก็ต้องปลอมหน่อย เป็นเพื่อนสนิทของผมเองนะครับนะ วันนี้ก็ชวนเขานะครับ มา reaction รายการ WxY นะครับ ของพี่หยิ่นกับพี่วอ ถามว่ามันรู้จักพี่หยิ่นกับพี่วอนั้นไหมก็
ไม่รู้จัก
นั่นแหละครับ ก็ ก็เป็น first time ของมันนะครับ ไม่รู้จักพี่หยิ่นวอ ไม่เคยดูรายการ WxY ด้วย
ใช
แล้วก็ไม่รู้ที่ไปที่มาว่าทำไมรายการ
่
WxY ถึงเกิดขึ้น พี่หยิ่นวอคือใคร จะให้มันมาดูกันนะครับว่า first time ของมันเนี่ย เป็นยังไง
เราไม่ใช่ตอนแรกเลยค่ะ
อี พีล่าสุดเออ
อี พีล่าสุด
เพิ่งลงไปสองสัปดาห์ที่แล้ว
<laughs> แล้วตอนแรกก็ไม่ได้ดูค่ะ
เอ อ อ่า แต่ว่า อี พี สิบ อ่า ไม่ใช่สิ อี พี ล่าสุดนี้ก็เป็น first time ของผมเหมือนกันนะครับ
ก็มา first time ด้วยกันนะคะ
ใช่ มา first time ด้วยกันนะครับ ก็นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปดู reaction กัน เลยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับรายการ W X
ควายครับผม
Y ครับผม intro มา
W
เดี๋ยวรอ intro จบก่อน
X แล้ว Y ทำไมวะ
ก็คือ WxY เนี่ยกูจะบอกก่อนว่าสองคนเมื่อกี้เขาเป็นคู่จิ้นกันในเรื่อง Engineer of Love อ่าเดี๋ยว Engineer of Love เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องซีรีส์นะ แต่ว่ามาดูอันนี้ก่อนเพราะว่าแฟนคลับขอเรียกร้องมา อืม ก็คือเอาง่ายๆก็คือเขาเป็นคู่จิ้นกันในจอแล้ว
วันนี้นะครับต้อง
ดู
ก็นอกจอ
บอกว่า
จากชุดก็รู้แล้วว่าเรามาทำอะไรกัน
เขาก็มาทำรายการแยกอีกเพราะว่ากระแสมัน
มาตีแบด
ใช่
ดัง
อ่ะ
มันบูมใช่ป่ะ
ดูจากนี่นะครับ
ใช่
ก็รู้แล้วว่าเราจะมา
พี่หยิ่นคือคนเสื้อออกชมพูชมพูหน่อย
เช็ดกระจกนะครับ สะอาดใช่
พี่วอก็คือ
เราจะมาปีนเขากันเนี่ยเราอยู่
เสื้อสี
ใช่ครับกับอยู่
ที่ไหนนะ
เอ้ย
ที่ Urban
ใช่ปะ วะ
เอ้า
Playground Climbing นะครับ
ครับผมท่านถามถึงประสบการณ์
ไอ้บู
พี่หยิ่น
การปีนอะเคยทำอะไรมาบ้าง
พี่หยิ่นคือเสื้อน้ำเงิน พี่วอคือเสื้อ
ปีนอะไรมาบ้าง
ผมเคยแล้วปีนแล้วครั้งหนึ่ง
แดงๆเออ
อ๋อ
ใช่เมื่อนานแบบนานมาแล้ว
น่ารักแต่หน้าหวาน
สิ่งที่ผม
ปีน
เออใช่พี่วอหน้าหวานมาก
ถนัดที่สุดในการปีนคือปีนเกลียว
เอาก็มาดิวะเอาก็มาดิวะ
ขึ้นมาเลย
ก็มาดีวะ
สองคนนี้เป็นอะไรที่จัดรายการแล้วเลียวมากเลยนะมึง
สิ่งที่ผมชอบปีนที่สุดก็คือ ปีนโตนะครับหิวเลย
เฮ้ยเฮ้ยปีนโต
มุกเป็นโต
เอาจริงๆแล้วการต่อยมวยอ่ะคนที่ตัวเล็กอ่ะกว่าจะได้เปรียบนะ
มุกอะไรของ
ได้เปรียบนะ
เนี่ย
อู้
โอ้
เนี่ย
อุ้ย
โห
ต่อย ต่อย
โอ้
ไม่มันดัง
ต่อยจริงต่อยจัง
ไม่เรียกแกล้งนะ ไม่เรียกแกล้ง
มาดิ
อืม
ทนุถนอม
สรุปจะทำอะไรนะปีนเขาเหรอ
ปีนผาครับ
แต่ไม่ได้ปีนกันนานแล้วเกือบสามสิบปีที่แล้วอ่ะก็เลยอยากเชิญ
เอ้ย
สามสิบปี
โค้ชเข้ามาสอน
คือ
อายุ
หน่อยเรื่อง
ตั้งแต่
อายุอายุ
อุปกรณ์
ตั้งแต่ชาติที่แล้วอ่ะเราไปปีนกันบ่อยมากตั้งแต่ชาติที่แล้วอ่ะเราไปปีนกันบ่อยมาก
ยังไม่ถึงสามสิบเลยมั้งน่ะ ทำบุญร่วมชาติแล้วนะ
คือได้ผมเลือกนะผมขอผานี้แบบไม่ใช้เชือก
ผมก็เห็นด้วยนะเพราะว่าแค่เนี้ยผมกระโดดไปก็ถึงเนี่ยผมอย่างนี้เลย
อุ้ยพอแล้วให้เขามาสอนดีกว่าปีนจริงๆจังๆต้องไม่เรียกเหรอ
สอนเหรอเออได้เดี๋ยวไปเรียกมา สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
ผมเป็นอาจารย์ที่มันจะมาสอน
เล่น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 เพื่ออะไรก่อนพี่วอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับผม
อาจารย์ก่อนเดี๋ยวต้องขอให้อาจารย์
ครับ
เราไปปีนเขากันบ้างไหม
แนะนำตัวครับชื่ออะไรครับ
กูก็อยาก
ผมชื่อเนิร์ดนะครับผมเป็น staff ดูแลเรื่องการ
เขาจริงๆอ่ะ
หัก
อ๋อไม่ได้เหรอ
ปีนหน้าผา
อ๋อบ้านอยู่ไหนครับพ่อแม่ชื่ออะไร
เผื่อมึงปีนปุ๊บกูกิ้ง
เอเวอเรสต์เอเวอเรสต์
ไม่ต้องขนาดนั้นเนี่ยเราก็เริ่มเราก็เริ่มปีนเก่งแล้ว
ปีนแล้วเริ่มปีนแล้ว
เริ่มปีนเริ่มปีนเก่งแล้วนะแล้วอุปกรณ์ที่ต้องใช้นี่มี
อ่ะ
มา
อะไรบ้างเลยครับ
วันนี้นะครับเราจะมาปีนหน้าผากันเนาะเราจะปีนขึ้นที่สูงนะจะมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้คือตัวนี้นะครับ harness นะครับผมเอาไว้เกี่ยวเชือกนะครับ เพื่อความปลอดภัยสำหรับคนปีนนะครับผมคนใส่กางเกงเลยอ่ะเท้าอ่าใส่ได้เลย อันนี้อย่างนี้ผิดอย่างนี้ผิดอย่างนี้ผิดมันจะดึง
อันนี้คือวิธี
อืม
ขึ้นไม่ได้
ที่ผิดอันนี้ผมรู้เพราะว่าผมจะทำให้ดูไงว่ามันเป็นวิธีที่ผิด
เออมันรักโซ่มากเลยนะ
แล้ววิธีที่ถูกทำยังไงอะ
โอเคดูแล้วดูแล้วนี่นี่นี่ของเพื่อนเลยของเพื่อนเลย
นี่นี่คือวิธีที่ถูก
ตีมุกแบบโบ๊ะบะมากเลยอ่ะ
อ่าถูกแล้วอ่าข้างนี้
กูว่ากูไม่น่ารอดว่ะ
โอ
อุ้ย้ กางแขน
ไอสาระลิกละลีแล้วหนึ่ง
แต่หน้าผามาก
โอ้ยโอ้
อ่านี่คือพร้อมนะครับที่เหลือก็แค่เปลี่ยนรองเท้าก็เริ่มปีนกันได้เลย
ทำไมต้องใช้รองเท้าแบบนี้ครับ
อันนี้จะเป็นรองเท้าที่ไว้สำหรับการปีนหน้าผาโดยเฉพาะนะครับ
โดยเฉพาะ
คือนอกจากพื้นยางจะแข็งกว่าแล้วก็มันจะใช้ปลายเท้าจิกได้ดีกว่ารองเท้าผ้าใบทั่วไปเนาะถ้าเราใส่รองเท้าทั่วไปเงี้ยเราจะปีนได้ไม่ดีเลยเหยียบแล้วมันก็จะลื่นบ่อย
โอ้พี่วอกล้ามใหญ่กว่าพี่หยิ่นอีกนะ
เท้าผมเป็นอย่างนี้เลย
นี่
เออตัวแบบแน่นกว่า
เนาะเออ
เป็นไก่เลยอ่ะ
แน่น
ก็รู้แหละว่าต้องเล่นนะแต่ก็ โอเคฮะแล้วนอกจากการแต่งกายแบบนี้แล้วเราควรเตรียมอะไรอีก
นอกจากนี้ก็มีผงแมกนีเซียมนะครับซึ่งเราจะติดไว้ข้างหลังคนปีน
อ๋อ
ผงแมกนีเซียม
ใช่เวลาใช้ก็คือเราจะใช้มือ
ก็คือแบบหน้ากล้องไง
ล้วงเข้าไปบีบจะทำให้เหงื่อ
แต่ละมุกนี่
เดี๋ยวหน้ามืด
จะทำให้
เราก็มาแบบ
จะทำให้เหงื่อเราแห้งที่มือ
ไม่เดี๋ยวแสงมันตกเราก็ต้องแบบ
แสงมันตกแล้วก็
รับแสงหน่อย
คือ
เราจะติดไว้ด้านหลังฮะ
ครับ
ครับ
พร้อมไหมครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันเลย
พร้อมแล้วครับ ได้เลยครับ
มาเลยฮะ มาเนี่ยเย่ come on let's go
เฮ้ยเราเราแบบ
อ่
โดดแล้วก็
อ่
า
ตัดไป
เราทำบ้างไหมหนึ่งสอง
า ลองโดดโดดสัก
อย่าเลยเราอ่ะ กูตัดต่อเองนะสงสารกูมั่ง
นะครับ
อาจารย์ก็ต้องมาท่านี้ด้วย
อาจารย์ไม่ได้โดดกับเราไง
โอเคฮะ
มา นี่เดี๋ยวพี่จะพามาปีนกับเครื่องตรงนี้เขาเรียกว่าเครื่อง auto belay นะครับจะเป็นเครื่องที่คอยดูแลความปลอดภัยคนปีนเวลาที่เราจะใช้นะครับเราจะใช้ตัวล็อกตรงนี้ locking ตรงนี้นะครับเข้ามาเกี่ยวที่ belay loop ตรงนี้นะครับอย่าไปเกี่ยวที่ตรงอื่นนะครับไม่เกี่ยวที่ตรงนี้เท่านั้นเนาะไหนใครจะปีนก่อนใครจะปีนก่อน
โอ้โห แพ้ได้ปีนหรือชนะได้ปีน
เนี่ย
แพ้ได้ปีนก่อน
อ่ะแพ้ได้ปีนก่อนมาเลยหนึ่งสอง
สรุปแกล้งตัวเอง
วิธีการใช้นะครับ เราต้องทำการเปิด locking ก่อนเนาะ
ครับ
คือจะมีการ
หมุน
ดึงลง
อ่าดึงลง
ดึงลงก่อนนะ ถ้ามันหมุนมันหมุนไม่ได้เลยดึงลงหมุนแล้วก็พับ
อ่าได้ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็มาคลิปได้เลย ทุกครั้งหลังจากที่เราคลิปเสร็จแล้วนะครับให้เราเช็คก่อนว่ามันล็อกแล้ว บีบได้เลยค่ะเดี๋ยวลองบีบมันดูเห็นไหมนะบีบ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ต้องจับ
รู้สึกมันรัดรัด
ต้องอะไรเขาตลอด
พร้อมไหม
พี่นะแหม
เฮ้ย สบายมากน้อง
เวลาที่เราจะลงนะครับถ้าเราอยากจะลงปีนไปถึงข้างบนแล้วเวลาจะลงเราแค่ยืนตรงๆแค่ปล่อยสองมือไม่ต้องกระโดดไม่ต้องถีบตัวมาเลยแค่ปล่อยสองมือเอ็นตัวมาด้านหลัง
อืม กูเกลียดการใส่เสียงซาว
ดูกล้ามแขน
เออ
เอาเลยฮะ
เฮ้ยสบายแข็งแรงโอ้เก่งนะเนี่ย
เอ๊ะผมติดอยู่บนนู้นใครจะไปช่วยผม
เยส mission complete ว่ะ
เอ้ยกูรู้ว่าเป็นจริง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 
เออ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 
โอเค
เฮ้ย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 
โดดลงมาเลยเหรอครับ
ปล่อยแค่มือครับปล่อยมือปล่อยสองมือ ยืนตรงๆยืนตรงโอเค เอามือผลัก เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้าง
ว้าววาบวิวมากเลยมันวูบวาบเลยขอบอก
เฮ้ยหัวใจผมเต้นผิดจังหวะครับเห็นเขาบอกว่าเครื่องนี้คนใจไม่ปกติเล่นไม่ได้เนาะ
เฮ้ย
แหมน่าเสียดายจังเลย อี พีนี้
อืมอืมอ่าโมเมนต์เนาะ
อุ้ย จุ๊บแล้วนางได้ยินนะ
มึงเห็นไหมในรายการมันคือแบบเป็นอะไรที่เรียวมาก
แค่เอานี้ออกมือยังสั่นเลยนะ
มาก
มันจะเร็วเร็วกว่าในซีรีส์
เออมันไม่ปลอมเข้าใจไหมมันดูเป็นการไม่เฟกมันเป็นดูเป็น
ผมบอกทริคให้ไหมเทคนิคที่ดีที่สุดเลยคือเนี่ยกำแป้งไว้แล้วคุณจะไม่เสียวเว้ย
ฉากที่ไม่ได้ถูกจัดซีนขึ้นมาอืมเหมือน
ทำไมอ่ะ
กำแป้งไว้แล้วก็ทาตา
แบบบางคู่ก็แบบเอ้ยช่วยจิ้นกันหน่อยนะอย่างเงี้ยอืม
คือภาพมันจะมัว
ใช่
แล้วคุณก็จะไม่มองมองไม่เห็นข้างล่าง
จริงจังวะเนี่ย
มันถ้ากูปีนมันจะปีนถึงเลย
ผมไปยังอะ
เออปีนไม่ถึงมือขาสั้น
กูจะตก
เอาดิ
ตกลงมาก่อน
ไปเลย
อ้า
พี่หยินตัวใหญ่แต่ใจเล็กอ่ะ
อย่ามองอย่ามองลงมา
เอ๊ะ โอ้มันสูงมากเลยโอ
ขาซ้าย ขาซ้ายขึ้นเหยียบสีแดง
้ ไอ้ผมลงยังไงอะเอ๊ะลงไม่ได้อะผมก็ค่อยปีนลงไปได้ปะผมจับเชือกได้ปะไม่ได้อะไม่กล้าไม่ได้อะไม่กล้า เออ เออ
เฮ้ยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยแบบ
โอ
มารับหน่อย้ดิ
อ่าได้กูยืนอยู่ตรงนี้
เอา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 
ปล่อยขาปล่อยมือพร้อมกันหนึ่งสอง สอง
เสียงกระแทก
ว้า
เออ
เออแค่การซ้อม มือสั่น
โอ้โห
เฮ้ยเมื่อกี้มันก็แค่เป็นการซ้อมเปล่าวะ
มา การแสดง
สั่นนะ ผมสั่นจริง อ๋อ
ซ้อมกันเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้แค่ซ้อมคุณมาดูป้าย ห้า เอ คือ ง่ายที่สุด ถ้าเกิดมันจะยากไปอีกก็จะเป็น B แล้วก็ C
อ่า แล้วเมื่อกี้เราซ้อมปีนอ๋อเราปีนง่ายสุดเหรอเราเมื่อกี้ปีนง่ายสุดมา
ใช่เราปีน A ก็คือ คุณพร้อมจะรับกติกาการแข่งขันหรือยังครับ
มาเลยครับ
กติกามีอยู่ว่าเราจะไปปีนไปแล้วทีมงานเนี่ยก็จะแปะสติกเกอร์เอาไว้ใครเก็บสติกเกอร์มาแปะตัวเองได้มากสุด
ใช่
คนนั้นชนะแต่ถ้าเกิดทำสติกเกอร์หลุดเนี่ยก็คือไม่ได้คะแนน
เราไปทำรายการของเราแบบนี้บ้างไหม
ความยากอยู่ที่สองมือยากอยู่แล้วนะยังต้องเอาสติกเกอร์มาแปะด้วยมือเดียวอ่ะโอ้โห
ได้
มาถึงในการทำภารกิจของพี่หยิ่นกับพี่วอแล้วนะฮะ
หัวใจ
พร้อมมาเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจแข่งกันดีกว่าครับผม
มึงว่า มึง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 ว่าใครชนะ
เก็บหัวใจ
ตัวพี่พี่บอก
ของผมนี่จะเป็นฝั่งนี่เลยครับ
เสื้อ
ใครคน
สี
แดงอะเหรอ
บอกเออแสดง
แดงดำ
เออกูก็ว่าพี่วอ
ของผมจะเป็นสี เหลืองน้ำเงินครับ
เพราะว่าส่วนมากที่ผมดูมานะ
เอ้ย เราจะเอามันไม่ได้ไง
อยู่นี่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วหัวใจของนายอยู่ไหน
หัวใจของเราก็อยู่นี่ไง ใจของเราก็อยู่นี่ไง
เพราะส่วนมากที่ผมดูมาส่วนมากจะเป็นพี่วอชนะ เห็นตัวเล็กกระปุกกระปิกแต่ใจใหญ่มาก
โอ้ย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 
เฮ้ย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 
เขาตัวยาวแขนยาวขายาว
ใช่ใช่ เฮ้ยพี่หยิ่นสู้นะ พี่หยิ่นกลัวแต่แบบขึ้นเร็วมากอะ
เขาแข่งไง
เออ
โอ้โห
โอ้โหโคตรเหนื่อย
ที่นำแล้วนำแล้ว
มึงมันเหนื่อยจริงเหรอวะ
อืมก็มันต้องเก่ง
เหรอ
โอ้โหเหนื่อยอยู่นะ
แล้วแบบบางทีมัน
แกะไม่ออกวะ
มันก็จับเราก็ต้องจับเลย
อ่าอ่า
เออมันแกะยากจริงนะเนี่ย
โอ้ มันแกะยากอ่ะ
โอ้โหแกะไงอะ อ้า
ไม่มันไม่ได้มันไม่ได้เหลือเป็นร่องไว้ให้จับแล้วไง แล้วแต่ละที่ที่ต้องเก็บ
โอ้ย
เฮ้ย
mission นี้ยากนะ
อืม
เฮ้ยแปะแบบแปะอะ
ได้ครึ่งเดียว
อ่ะมาพนันกันมึงคิดว่าใครได้เยอะดูจากสถานการณ์กูคิดว่าพี่
โอ้ไม่กล้าปล่อยนะตอนนี้
พี่หยิ่น
เออพี่บอกพี่บอก
โอ้สามสองหนึ่ง
อ่ะ เราดูนะ
พี่บอก
เหมือนเดิมอ่ะแบบ
เต้นแหละนะ
ก็คือมันเสียวอ่ะ
ดูดิมือผมสั่นอีกแล้วเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรตลอดเลย
อืมจังหวะเขาอะ
คือผมเกือบ แบบมันมีจังหวะหนึ่งที่แบบ เสียวอยู่นะแต่ว่าสนุกดีครับ
หนึ่งสองสามห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ เก้า ไม่มีสิบ
เฮ
เฮ้ย
เท่ากัน
้ยเท่ากันว่ะ
แปดเก้าสิบครับ
อุ้
สิบครับผม
ได้เท่ากันเหรอ
ย
เออ
ให้ใจละหนึ่ง
อ่ะเห็นแก่ความพยายามเขาครับเขาเป็นคนกลัวความสูงครับ
แฟนคลับก็คือแบบสู่ขิตไปแล้วนะตอนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตายไปเลย
ทำเป็นเล่น
ใครกลัวความสูงแต่มืออยู่
แต่ว่าเขามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยต้องบอกว่านับถือใจมาก
ใครกลัวความสูงวะไอ้ผมลงยังไงอะแอร์ลงไม่ได้อะผมว่าคนปีนลงไปได้ปะ
จริง คือเข้าใจหัวอกคนกลัวความสูงเลยนะเว้ย
ผมจับเชือกได้ปะ
ท้าทายท้าทาย
เอาจริงๆเก่งมากนะถ้าเกิดสำหรับคนกลัวความสูงแล้วมาเล่นอย่างเงี้ย คือเออ
ครับครับ
ว้าวว้าวนายสุดยอด
ลืมแล้วครับ
เขินกันแล้วหนึ่ง
ดีมากไอ้น้อง ขอบใจมาก ขอบใจมาก
เอ้
ฮะ
เพราะฉะนั้น
เพราะที่ผ่านมาพี่วอชนะบ่อยมาก
ให้ผมชนะ
ใช่
ดีแล้วครับ เย่ขอชนะบ้างจ้า โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไป
โอ้
ใช่ครับ
ปีนเล่นกันอีกดีกว่า
เดี๋ยวจะไปเก็บหัวใจข้างบนต่อครับ
เกินเกินกันไปเกินไปเราอะ
ยังเหลืออีกประมาณสี่ร้อยดวง
มี GoPro ที่ติดอยู่ข้างบนด้วยนะ
นี่ต้องไปเก็บด้วย
แต่เมื่อกี้เหมือนเขาไปติดบนนู้นอีกอัน
โอ้ย ไม่เอาเอาติดไว้นั่นแหละตลอดไปก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณสถานที่
แล้ว
The Racket Club นะครับที่ได้ให้เรามาร่วมสนุกมาปีนผาอย่างนี้ต้องบอกว่าเสียตังค์เท่าไหร่นะ
แค่วันเดียว
แค่วันเดียวอะ
เล่นได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นปีนผาสนุกเกอร์
เล่นได้ทุกอย่างเพราะว่า
ตีแบด
ฟิตเนสก็มียิม่เล่นบาสอะไรครบหมด
ยิม ตางๆสระว่ายน้ำ
สามารถสนุกได้ทั้งวัน
ครับผม
คุ้มมากครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้รายการ
W
X Y ต้องลาไปก่อนนะครับผมก็อยากให้พวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์มาครับ
ครับผม
คอมเมนต์
คอมเมนต์มานะครับ
ใช่ ยังไงก็ฝากติดตามที่
ช่อง Rookie Thailand นะครับทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
กดแชร์
กดแชร์ด้วย
กดไลค์ แง่ออกยังไงอะ
อ่า
มาเลยพี่ดึง
ก็ปกตินะ ไม่ไม่ได้จะเก่งนะแบบมันเป็นธรรมชาติ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้อาจจะแบบตัดฉับไปเลย เพราะว่าตอนนี้โทรโทรศัพท์ที่ใช้อัดอยู่มันมีปัญหา
สำหรับมีปัญหา
เออ อยู่ๆก็ตัด อยู่ๆก็ตัด คลิปนี้อาจจะไม่ค่อย smooth มากเท่าไหร่นะครับ แต่ ยังไงก็ตั้งใจทำให้ทุกคนดูเนาะ
อืมตั้งใจ
ไม่งั้นไม่ดึงไอ้คนนี้มาด้วยหรอก เออ พูดอ่ะ ให้พูดถึงสำหรับคนที่ดู first time กับรายการ WxY
ครั้งแรกเหรอ
ใช่ คิดว่าเป็นยังไง คิดว่าตัวเองชอบไหมหรืออะไรขอแบบความรู้สึกเรียวๆเลย
ถ้าจริงๆถ้าถ้าถ้าสำหรับนี่นะก็คือก็ไม่ได้ชอบแบบว่าอะไรแบบนี้หรอก
อืมอืมไม่ได้ชอบมันไม่ได้ชอบวายอยู่แล้ว
แต่ถ้าแบบดูดูเออแต่ถ้าแบบมาดูกับเพื่อนอย่างเงี้ยดูก็เออมันก็
อ่า
คือแบบเอ้ยน่ารักดีอย่างเงี้
เออเออเออ feel จิ้นนะเนาะเออ
ยมันก็แบบน่ารักดีแต่ว่าถ้าแบบว่างๆก็คงไม่ได้ดูคงไม่ได้ดูแต่ถ้าแบบมาดูกับเพื่อนก็ดูได้ดูกับทุกคนได้อย่างงี้
อืม อืม ใช่ไอ้นี่มันไม่ใช่สายซีรีส์มันไม่ได้สายดูรายการอะไรนะ
อืม
วันๆนั่งปัดอะไร นั่งปัด TikTok งง ก็สำหรับส่วนตัวผมนะครับ ที่เคยเคย reaction ไปอยู่แล้วนะครับ คลิปวันนี้เป็นซีนที่มีโมเมนต์เยอะกว่าคลิป
ไอ้ตื่นให้ใจอ่ะ
เออเป็นซีนที่มีแบบโมเมนต์เยอะมากแบบ
น่ารัก <laughs> ตื่นให้ใจ
อ่าคลิปที่ผ่านมาเป็นคลิปส้มตำโจโจ้โมเมนต์ยังไม่เยอะเท่าคลิปเนี้ยคลิปนี้มันแบบดูแบบดู take care ดูแลเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นใยอ่ะ
เออ ใส่ใส่
เอ
นี่แหละ
อ แล้วกูชอบตรงที่ว่าพี่วอแบบ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับที่พี่หยิ่นกลัวความสูง
เออเออเออความสูงแกความสูงน่ากลัวนะเว้ย
อืม เออใช่ใช่กูเข้าใจคนที่แบบกลัวความสูงนะเว้ย
ถ้าคนกลัว อืม
อืมแบบ เออเข้าใจอ่ะ
อืม
เหมือนแบบเรากลัวอะไรสักอย่างเพื่อนมันก็กลัวเหมือนนั้นแบบนั้นเหมือนกันนะเออ
อืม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 เหมือนเวลากูกูกลัวจิ้งจกอะ
อืมเออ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 
เฮีย
อันนี้ยกเครดิตให้พี่วอจริงๆใช่
<laughs>
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยท่าน
ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
ผู้ชมด้วยนะครับนะ
<laughs>
ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
Subscribe และกดติดตาม
แล้ว
อ้าวไม่มีเหรอ
มึงมึงมึง subscribe กับติดตามมันก็อันเดียวกันปะวะ
<laughs> แล้วกดกระดิ่ง
เอ
กิ้ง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 
อ นะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบอ่าคนนี้อยากให้มาออกด้วยก็คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเราก็จะมากันบ่อยๆขึ้นนะครับนะจะไม่ให้ทุกคนรอเกอร์อีกแล้วนะครับ
อื ม ไม่หรอก
ไปแล้วครับบ๊ายบาย